ครับโจทย์ข้อนี้นะครับกำหนดกราฟพาราโบลาดังรูป คือกราฟเป็นรูปนี้ อันนี้หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ห้าแล้วก็จุดห้านะครับ อันนี้จุด A อันนี้จุดจุด B เขาบอกว่าถ้าจุด B อยู่ที่จุดสี่ศูนย์คือ x เป็นสี่ y เป็นศูนย์คือจุดนี้ แล้วความยาวของเส้นตรง A B เนี่ย เท่ากับข้อใด choice นะครับก็จะมี สองจุดเจ็ดห้า สามจุดหนึ่งศูนย์ สามจุดสองห้า สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ สี่จุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็อ่ะเก็บ choice ไปก่อนดูโจทย์พาราโบลาเป็นรูปนี้ เสร็จแล้วข้อนี้มีวิธีคิดอย่างไร พาราโบลา สมการพาราโบลานี่คือสมการอะไรนะครับ สมการกำลังสองถูกไหมครับ y เท่ากับ ax กำลังสองบวก bx บวก c เสร็จแล้วข้อนี้เนี่ย เพื่อให้ง่ายเรามาดู ดูรูปดูรูปจากกราฟนะครับ จะได้ว่าจุดยอดมันเนี่ยอยู่ที่จุดหนึ่งหนึ่งจุดยอดพาราโบลาเลยอยู่จุดหนึ่งหนึ่งแล้วผ่านจุดอะไรอีกเขาพาเขาบอกว่ามันผ่านจุดห้าห้าอ่าผ่านจุดหนึ่งหนึ่งกับผ่านจุดห้าห้าทีนี้ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งว่าเราจะหาสมการพาราโบลาสมการนี้ได้อย่างไรครับอ่าได้คำตอบหรือยังครับอ่าจากโจทย์ข้อนี้เนี่ยที่เราเห็นคือเขาให้หาความยาวเส้นตรง เอ บี ถูกไหมครับเราลากเส้นมาก่อน เอ บี เอ บี นี่คืออะไรจากที่เราดูเนี่ย เอ บี ก็คือค่า y ของจุด A ถูกไหมครับค่า y ของจุด A จะได้ความยาวของเส้นตรง เอ บี เพราะเขาลากลงมาตรงๆที่ x เท่ากับสี่แต่ y เนี่ยคือค่า y ของ เอ บี เพราะฉะนั้นที่เราต้องการหาคือถ้าเรารู้จุด เอ บี เนี่ยว่าอยู่จุด A จุดสี่อยู่แล้วเพราะมันลากมาจาก x ที่สี่อยู่จุดอะไรเราก็จะได้ความยาวของเส้นตรง เอ บี มาเลย ถูกไหมครับแล้วเราหายังไง หาได้โดยการ ที่เราจะต้องหาสมการอันนี้ขึ้นมาก่อน ขั้นตอนแรกเลย ต้องหาสมการกราฟ พาราโบลา รูปนี้ก่อนเลยต้องหาสมการมันก่อน จากที่เราดูคือ อ่ามันมีอะไรบ้างมีอย่างแรก จุดยอด จุดยอดของกราฟอยู่ที่จุดหนึ่งหนึ่ง แล้วอะไรอีกผ่าน ผ่านจุดห้าห้าด้วย เป็นกราฟอะไร กราฟ นี้คือกราฟอะไรกราฟหงายถูกไหมครับ อ่าเสร็จแล้วเรารู้ข้อมูลของกราฟนี้แล้วเท่านี้ ทีนี้ เรารู้อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคือกราฟพาราโบลารูปทั่วไปของกราฟพาราโบลาคือ y เท่ากับ ใช้ ax ลบ h กำลังสองบวก k ใช้รูปนี้จะง่ายกว่าเพราะที่สมการรูปนี้เนี่ย สมการรูปนี้ จุดยอดมันคืออะไร จุดยอด จุดยอดคือจุด h กับ k ถูกไหมครับ ข้อนี้เนี่ยเรารู้จุดยอดเพราะฉะนั้นเราแทนจุดยอดเป็น h กับ k และแทนลงไปได้เลยเพราะฉะนั้น h จุดยอดนี้คืออะไร h เท่ากับหนึ่ง k เท่ากับหนึ่ง เราแทนสองอันนี้ที่เรารู้ลงไปในสมการนี้เลย เพราะสมการนี้ตอนแรกเนี่ยมีตัวแปรสามตัวคือ a มี h มี k เรารู้ h กับ k แล้วเหลือ a นะครับก็แทนลงไปได้เป็น y เท่ากับ a x ลบหนึ่ง กำลังสองบวกหนึ่งถูกต้องไหมครับ y เท่ากับ a x ลบ h h คือหนึ่งกำลังสองบวก k k คือหนึ่ง ได้สมการรูปนี้ออกมาเสร็จแล้วทำไงต่อ ยังเหลือค่า a ถูกไหมครับหายังหาไม่ได้ หาค่า a ยังไง หาค่า a ด้วยการที่เขาบอกว่ามันผ่านจุดห้าห้า อ่ะผ่านจุดห้าห้าแล้วไงต่อ ผ่านจุดห้าห้าแล้วเราจะทำให้เราหา a ได้ยังไง ลองคิด แป๊บหนึ่งครับ อ่าทีนี้ลองคิดดูว่ามันผ่านจุดห้าห้าเนี่ยแล้วเราหา a ได้ยังไง ผ่านจุดห้าห้าคืออะไร ผ่านจุดห้าคือเมื่อเราแทน x เท่ากับห้าแล้วเนี่ย เราได้ค่า y ออกมาว่าเท่ากับห้า ถูกต้องไหมครับเพราะมันผ่านจุดห้าห้า เมื่อเราแทน x สิ่งที่เราได้จากการที่มันผ่านจุดห้าคือ เมื่อ แทน x เท่ากับห้า ลงไปในสมการ จะได้ y เท่ากับห้า เมื่อแทน x ในสมการจะได้ y เท่ากับห้าแทน x เท่ากับห้าได้ y เท่ากับห้าเพราะฉะนั้นเราแทนลงไปเลย ในสมการนี้สมการที่เราได้ออกมา แทน x เท่ากับห้าก็กลายเป็น a ห้าลบหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งแทน y เท่ากับห้าได้คำตอบเป็น y เท่ากับห้า ได้สมการนี้ออกมาหาค่า a ได้หรือยังหนึ่งสมการหนึ่งตัวแปรหาได้แล้วนะครับก็คือห้าลบหนึ่งเป็น สี่ สี่กำลังสองได้สิบหก เพราะฉะนั้น เท่ากับ ห้า เอ คูณสิบหกบวกหนึ่ง ย้ายหนึ่งไปลบเป็นสี่ สี่เท่ากับ สิบหก เอ ย้ายสิบหกไปหารเป็น a เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ อ่าเสร็จแล้วได้ค่า a ออกมาแล้วคือหนึ่งส่วนสี่ แทนกลับเข้าไปในสมการนี้สมการเดิมสมการนี้เลย a y y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x ลบหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่ง ทีนี้สมการนี้คืออะไร สมการที่เราหามาได้เนี่ยคืออะไร คือสมการของกราฟพาราโบลาพาราโบลารูปที่โจทย์กำหนดมาให้เลยถูกไหมครับ คือสมการของรูปนี้เลย y เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ x ลบหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่ง คือแทนจุดหนึ่งหนึ่งก็เป็นจริงแทนจุดห้าห้าก็เป็นจริงได้รูปนี้เลย และมีสมการเดียวเท่านั้นที่จะเป็นรูปนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องการหาคืออะไร หา เอ บี ยาวเท่าไหร่ซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะหาจากอะไรนะหาจากว่าจุด A อยู่ที่จุดสี่อะไรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น A อยู่ที่จุด x เท่ากับสี่ x ของจุด A เท่ากับสี่ สิ่งที่เราต้องการหาคือ y ของจุด A เท่ากับเท่าไหร่เราแทน x เท่ากับสี่ลงไปในสมการเลย มันจะต้องเป็นจริงแน่ๆเพราะมันผ่านจุดนี้ถูกไหมครับผ่านจุดสี่ y แทน x เท่ากับสี่ลงไปได้ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ x เท่ากับสี่ อ่าได้นี้ออกมา สี่ลบหนึ่งเหลือสาม สามกำลังสองเป็นเก้า เก้า ส่วนสี่ บวกหนึ่งได้อะไรได้สิบสามส่วนสี่ เสร็จแล้วได้ y เท่ากับสิบสามส่วนสี่แล้วคืออะไรสิบสามส่วนสี่คือคำตอบแล้วถูกไหมครับเพราะว่า จุด y คือจุดนี้สิบสามส่วนสี่จุดนี้ก็คืออะไรคือสิ่งที่เราต้องการหาเลย อันนี้ ออกมาได้ออกมาเป็นสิบสามส่วนสี่คำตอบเรียบร้อยสิบสามส่วนสี่ แต่ choice เราเป็นอะไร choice เราเป็นทศนิยมเพราะฉะนั้นเอาสี่หารสิบสาม สี่ สาม สิบสอง ได้ประมาณสาม สิบสอง ได้ สามจุดสองห้า ถูกไหมครับสิบสามหารสี่เพราะฉะนั้นข้อนี้ได้คำตอบแล้วว่าคือตอบข้อสาม สามจุดสองห้า ครับทีนี้ให้ทบทวนโจทย์ข้อนี้อีกครั้งนึงครับเพราะว่าโจทย์แบบนี้เนี่ย ส่วนมากจะ ออก บ่อย ก็คือให้รูปกราฟมา แล้วเขาให้หา ว่าสมการอันนี้เป็นยังไง ซึ่งโจทย์ปกติเนี่ยเขาจะให้อะไรมาเขาจะให้สมการมาถูกไหมครับแล้วก็ให้เราเนี่ยวาดกราฟเองแต่โจทย์ข้อนี้เนี่ยแปลก ก็คือให้รูปกราฟมา และให้เราหาสมการและนำไปหาคำตอบที่เขาต้องการ ครับทวนอีกรอบนึงนะครับก็คือวิธีหาสมการของกราฟพาราโบลา เวลาที่เขาไม่ได้ให้สมการมาเขาให้แค่รูปมา เราจะต้องรู้ก่อนเลยว่ารูปทั่วไปของกราฟพาราโบลาเนี่ยอยู่ในรูปนี้คือรูปนี้เนี่ยหาสมการง่ายที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเรารู้จุดยอด แทนลงไปได้เลย แล้วจากรู้จุดยอดเสร็จแทนลงไปเสร็จแล้ว รู้ว่ามันผ่านจุดอะไรแทน x กับ y ด้วยจุดนั้น ก็คือในกรณีผ่านจุดห้าห้า แทน x ด้วยห้าแทน y ด้วยนี้ จุดยอดแทนไปแล้ว h k ทีนี้เหลือ a ตัวเดียวหาได้แล้ว เหลือสมการที่มี a แค่ตัวเดียว หาได้เลยถูกไหมครับหา a ได้ เมื่อเราแทนจุดห้าห้าลงไป ก็จะหา a ได้ ได้ a ออกมาเป็นหนึ่งส่วนสี่จากนั้น ใส่กลับเข้าไปในสมการ ได้สมการของรูปนี้ออกมา เป็น y เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ x ลบหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งและสมการนี้เสร็จแล้ว ก็กลับไปดูว่าที่เราต้องการหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหน จุด A เนี่ยผ่านกราฟถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราแทน a เท่ากับสี่เราจะได้ค่า y ของจุด A มาเลย ก็คือเป็นสิบสามส่วนสี่ A เนี่ยอยู่ที่จุดสี่ กับสิบสามส่วนสี่ B เนี่ยอยู่ที่จุดสี่กับจุดศูนย์เพราะฉะนั้นห่างกันเท่าไหร่ห่างกันคือความค่า y ของจุด A ก็คือสิบสามส่วนสี่ได้คำตอบข้อนี้สิบสามส่วนสี่ทำเป็นทศนิยมก็จะได้ สามจุดสองห้า ซึ่งเป็นคำตอบ ของข้อนี้โอเคจบแล้วนะครับสำหรับข้อนี้